สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับ P TEST CAR ครับ วันนี้ไปพามาดู Mazda CX5 ตัว 2.0S นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยคือเป็น crossover SUV นะครับ ไม่ใช่ SUV ตัวใหญ่เต็มตัวนะครับ เป็นรองลงมา ตัวนี้เองครับ CX5 นะครับ ปีที่เขาผลิตอะครับเขาบอกว่ามันใช้เวลาในการดีไซน์ออกแบบร่วมประมาณ 2 ปีนะครับ กว่าจะตกผลึกได้อะมาขายในเมืองไทยปี 2013 เขาถอดแบบมาจาก CX-9 นะครับ โดยที่หยิบบางส่วนมาประกอบกับส่วนนี้ แต่ว่าตัวนี้เขาฉีกข้อจำกัดเลยว่าพัฒนาให้ตรงคอนเซปต์กับคนใช้งานนะครับ คือเรียกว่าเขาทำข้อมูลมาก่อนนะครับว่าคนที่จะใช้ลักษณะรถแบบนี้ควรเป็นใครบ้างเหมาะสมกับใคร ซึ่งอันนี้เจ๋งเลยนะ ไม่บอกเลย เดี๋ยวเราดูที่ภายนอกกันก่อนเลย ภายนอกนะครับจะเป็นสีฟ้า Sky Blue นะครับ เดิมโรงงานเลยนะครับ สีรวมๆเนี่ยที่เป้เดินมองรอบๆนะเป้บอกเลยว่ามัน 90% นะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ความโฉบเฉี่ยวของ Mazda นะ จากกระจังหน้านะครับไล่มาเนี่ยมันมีความดุดันและสวยงามมาก เราไล่ไปดูตัวไฟเลี้ยวนะครับ มองด้านข้างไล่มาเนี่ยจะไม่เห็นไฟเลี้ยวใช่ไหมนี่ไฟเลี้ยวมันแอบอยู่นี่ครับ อยู่ที่กระจกซึ่งแบบ ดูกลืนไปเลยอะแต่ว่ามันใช้ได้นะจริงๆรัศมีตรงนี้นะครับจากด้านข้างอ่ะมันทำให้ด้านหลังกับด้านข้างเนี้ยเห็นพอดีนะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ 17 เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้ว ติดรถมาเลยนะครับ ความนุ่มนวลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ 100% ข้างหลังนี่ค่อนข้างกว้างขวางเลย พอเป็น crossover SUV ใช่ไหม มันจะไม่ได้มีเบาะนั่งข้างหลังนะ แต่ว่ามันสำหรับไว้ของโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวบังตานะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะต้องปิดฝามาและเกี่ยวจากด้านในนะครับ จะมีร่องเกี่ยวตรงจุดนี้ใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้มีถาดรองแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน นี่ครับยางอะไหล่ยังอยู่ครบไม่ได้ใช้เลยครับ เรียกว่าของยังครบหมดครับเดิมๆจริงๆ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซิน 2,000 นะครับ ตัว Skyactiv แล้วเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่แบบค่อนข้างแรงแล้วประหยัดนะครับ แต่ส่วนตัวนะ ลองขับแล้วอัตราการขับขี่นะ ถือว่าดีเลย แล้วก็ที่สำคัญที่ชอบมากอ่ะ มันเป็นรถสูงขึ้นมาใช่ไหม ระบบการทรงตัวเวลาเข้าโค้งหรืออะไรพวกนี้ดีดีจริงๆกับการเกาะถนนจริงนะครับ ภายในคันนี้นะเขาเรียกว่าดูเรียบหรูไปเลยดำล้วนทั้งคันเลยนะ แต่ว่ามันจะมีลายของตัวเบาะหนังเองนะครับ จะเป็นเดินด้ายแดง ซึ่งแบบทำให้มันดูสปอร์ตดูทันสมัยขึ้นมานะครับในระดับหนึ่งเลยนะคันนี้ยังเป็นเบาะหนังนะครับ แต่ว่าจะเป็นปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับเป้มองว่าใช้งานพอแล้วอ่ะเพราะจริงๆส่วนใหญ่ คนที่ปรับเยอะสุดน่าจะเป็นคนขับแหละในการขับขี่นะ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกสมมติระหว่างขับหรืออะไรเงี้ยที่จะปรับนะ ก็เรียกว่าตอบโจทย์ดีนะครับในส่วนนี้เลย สวิตช์ต่างๆ เรียกว่ายังสภาพดีหมด กระจกไฟฟ้าทุกอย่างชุดไฟฟ้าทำงานได้ดีทั้งหมดนะครับ ตัวคันเกียร์มันนะมันน่ารักมาก มันไม่สูงมากไม่เกะกะไม่รกอะครับ เกียร์นะก็คือเรียกว่าเกียร์ร่องแล้วกันนะครับ มันสามารถ change บวกลบของตำแหน่งเกียร์เนี่ยได้อีกนะครับไปบอกเลยอันเนี้ยเจ๋ง ตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction แล้วนะครับ หลักๆเลยครับทางด้านซ้ายมือนะครับ ง่ายๆเลยชุด control ของวิทยุทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสั่งงานด้วยเสียงบลูทูธโทรศัพท์บวกลบเน็กเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยจุดนี้จุดเดียวเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางขวามือเนี่ยจะเป็นเรื่องของ Cruise Control ครับในการสั่งงานนะครับ เปิดปิด Cruise Control บวกเซตต่างๆเนี่ยอยู่ข้างนี้หมดเลยนะครับ พอมันเป็น CX5 ใช่ไหมตอนจับสัมผัสแรกอะคิดว่าพวงมันจะใหญ่กว่านี้แต่เนี่ยพวงมันกระชับมืออะมันไม่เล็กไม่ใหญ่มันพอดีมากเลยเป้เชื่อว่าแบบกับรถสเปคเท่านี้นะเขาเรียกว่าลงตัวเลย ตัวหน้าปัดเองนะครับ Mazda CX5 คันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นไมล์กลม 3 หลุมอะครับ ซึ่งมันจะแยกเป็นวัดรอบตัวไมล์ความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นส่วนวัดอุณหภูมิวัดเกจน้ำมันต่างๆเนี่ยแต่ข้างในตัวเลขจะเป็นดิจิตอลนะเป้มองว่าหน้าปัดอันนี้มันออกแบบมาเหมือนถูกคิดมาแล้วอะว่าการใช้งานเวลาขับเนี่ยเวลามองเนี่ยโฟกัสอยู่ที่เดียวเลยไม่ต้องซ้ายและขวาสลับไปหรืออะไรเงี้ยเป้ว่าอันนี้เขาคิดมาแล้วดีจริงๆคันนี้ปี 2013 นะเป้บอกเลยว่าวิ่งมาไม่เยอะวิ่งมาประมาณ 60,000 ต้นๆเอง ซึ่งแบบรถคันนี้เช็คศูนย์ตลอดเป็นมือเดียวป้ายแดงเลย ก็เรียกว่าถ้ากับปีเท่านี้กับเลขไมล์เท่านี้เป้บอกเลยว่าน้อยจริงๆ บอกไว้ก่อนเลยภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับ มองไปด้านหลังเนี่ยมองแล้วสบายตาเลยอ่ะเดี๋ยวยังไงเป้ไปลองนั่งให้ดูนะครับ เป้ว่าถือไม่อึดอัดนะ ข้างหลังยังนั่งสบายอยู่สำหรับเป้สูง 175 นะโดยประมาณเนี่ยหัวก็ยังมีระยะเหลือนะครับด้านหน้าเข่าก็ยังไม่ติดเบาะเขาถอยมาค่อนข้างเยอะนะข้างหลังเนี่ยนั่งได้3คนพูดเลยว่า3คนเป้เชื่อว่าไม่อึดอัดนะกับคันนี้ โอเคเดี๋ยวเป้สรุปว่าคันนี้เหมาะกับใครเป้บอกว่าอย่างนี้เหมาะกับคู่รักที่จะมีครอบครัวก็ได้เพราะรถมันสะดวกอ่ะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะแล้วก็มีลูกนั่งหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะครับมันไม่ใหญ่เป็น SUV ไปเลยมันเป็น crossover SUV ย่อมลงมานิดนึงแต่สิ่งอำนวยความสะดวกนะกับความนุ่มนวลแล้วก็กำลังของเครื่องนะเป้ว่ามันสัมพันธ์กันอ่ะเป้เลยคิดว่าอันนี้มันเหมาะกับครอบครัวหรือว่าจริงๆกับวัยรุ่นเจนใหม่ที่แบบว่าชอบเทคโนโลยีชอบดีไซน์นะครับเพราะช่วงนี้บอกเลยคำเดียวว่ารถลักษณะนี้ crossover SUV เนี่ยกำลังมานี้ไปยืนยันเลยนะครับตอนนี้แบบน่าสนใจและน่าใช้จริงๆนะกับรถแบบนี้ด้วยนะหรือคนอื่นๆที่แบบชื่นชอบมาด้าอยู่แล้วนะเป้ก็เชื่อว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับคันนี้นะครับตัว Mazda CX-5 นะครับตัว 2.0S นะครับคันนี้ปี 2013 ไมล์วิ่งมาเพียง 60,000 ต้นๆนะครับใช้คำ 60,000 ต้นๆเลยเป้บอกเลยว่าคุ้มค่านะคันนี้นะครับเป้ขอตั้งราคาเพียง 455,000 บาทครับ บอกเลยราคาน่ารักกับรถแบบนี้ เลขไมล์เท่านี้ สมรรถนะแบบนี้ โอ้โห ไม่บอกเลยคุ้มค่าจริงยังไงก็ตามนะครับไปฝากกด Subscribe นะครับกับ Channel P TEST CAR ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆ อะไรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยกับคันนี้นะ โทรตรงหาเป้ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 08-6564-5521 นะครับ หรือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มันสามารถแอดไลน์โดยตรงเข้าหา P TEST CAR เรามาพูดคุยกันครับ ถ้าใครยังไม่ได้แอดไลน์ไม่สะดวกแอดไลน์คอมเมนต์มาได้เลยครับใน channel นะครับเป้จะพยายามรีบตอบให้ครบให้หมดนะครับ ว่าใครต้องการอะไรมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องห่วงครับ เราดูแลลูกค้าเต็มที่นะครับ กับส่วนนี้เลยผมบอกเลย ยังไงวันนี้เป้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลอง test กันนะครับ